สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะครับก็ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิป นานมาก นานมากๆเลยครับโคตรนานนะครับ พอดีรถก็จอดนานนะครับตอนนี้ตั้งแต่ฝนตกหนัก พายุเข้า2 วัน จอดนานเลยครับ ก็มาจอดอยู่บ้านนะครับ บางคนก็ ขับวิ่งไม่ได้วิ่งดินไม่ได้ครับ ชื้นครับบ้านผมแต่นี้ก็จะเริ่มวิ่งแล้วครับ เริ่มวิ่งแล้ว เริ่มวิ่งแล้วก็ ไม่ได้ ถ่ายคลิปนานมากๆเลยครับกับเจ้าทันจิโร่ครับ เป็นเดือนเลยก็ได้ครับก็ว่าได้ครับเดือน2 เดือนนู่นนะครับ มัวแต่กลัวโควิดด้วยครับ ครับก็ตัวเองก็ ลูกชายก็ติดนะครับติด แต่ตัวผมเองยังไม่ติดนะครับก็กลัวโควิด นะครับก็กลัวถ้าเราไปถ่ายคลิปก็กลัวไปแพร่เชื้อให้กับ นะครับกลุ่มรถดำก็เลยไม่อยากไป นะครับกลัวเสี่ยง นะครับก็ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนเลย ครับ ก็นี้เราก็มาจอดหลายวันแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ครับก็สภาพนี้ครับ นี่ครับก็สะอาดดีนะครับ โอ๊ตขับให้ครับ ช่างโอ๊ต เงาวับล้างจอด ก็ไปเอาถ่านมาครับ ครับก็ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ง ก็ประมาณนี้ที่เห็นนะครับก็แคปเลตไฟ มีข้างล่างเลยครับนะถอดออกไว้ครับไฟข้างล่าง ก็ออกจากอู่รัตดารัตแบบยนต์ครับก็มาสภาพนี้แล้ว ก็มีไฟอีกชั้นหนึ่ง นะครับก็เป็น GO 84นะครับ ฝั่งนี้ ก็มีเนี่ยกระจกพิเศษก็มีใบไม้2 ใบเนี่ย ตัวใหญ่เนาะครับอูเลย ฝาครอบครับ เป็นนอกนะครับฝาครอบนอก ของนอก เก่านอกของเก่านอก ไม่ได้ถ่ายนานมากเลยครับ เดี๋ยวจะ ติดเครื่องว่างครับจอดไว้หลายวันแล้ว ดูภายในครับมาดูภายในเลยครับก็สภาพนี้ ก็โอเคแล้วสภาพสวยงามครับข้างใน นี่ครับ ลองปิดเครื่องนะครับ ก็ติดเครื่องครับให้ชาร์จแบตบ้าง จอดหลายวันจริงๆครับ ก็ท่อมาจากอู่นี่เลยครับเสียดังจัดให้ ฟังเสียงท่อ ครับก็ น้ำมัน ตรงสายครับมันสายไม่ดีครับ สายไม่ดีครับก็เลย สะดุดนะครับ ไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ได้ซื้อสายน้ำมันมาใส่เพราะว่าเป็น เหมือนลมมันเข้าครับเหมือนลมมันเข้าจอดไว้นานครับ พอทีนี้เครื่องมันดูดไปเหมือนนั้นนี่ครับ เป็นตลอดครับที่จอดนาน ต้องแยกก็ติดธรรมดาครับ นะ น่าจะเป็นเพราะสายครับ ข้างหลังก็โอเคมีรอยบุบนิดนึง นะครับ จอดนานเกินครับจอดนานเกิน นานจริงเนี่ย นี่ก็ไฟด้านล่าง บางฝุ่นก็ถอดออกข้างหน้าครับกว้างเท่ากันนี่นะครับ ขนถ่าน โอเคครับเดี๋ยว จะแยกน้ำมันไว้ก่อนครับสตาร์ทให้มันติดไว้นะครับ โอเคครับ